ไม่ขับนะคันเนี้ย เอา
มาผมเอง
ช่าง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 
เออ
ผมนึกว่าขึ้นแล้วผมไม่ได้ดูด้วย
โอ้พี่ลืมแกได้ไงเนี่ย อืม วีรบุรุษนัดสุดท้าย วีรบุรุษนัดสุดท้ายอีกแล้ว
เดี๋ยวเวลาสมมติเวลามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมผมจะทำงี้พี่
โอ้โหกูสลับเบาะดีกว่า
ต้องนั่งหลังคนขับไว้
นั่ง นั่งหลังนั่งหลังคนขับดีกว่า
ถึงกับสลับเบาะเลย แต่ถ้าผมจะทำงี้ถ้ามันอยู่ข้างหน้าผมทำงี้
นี่สลับมาแล้ว
ขับรถหนี ถ้ามันอยู่ข้างหน้าผมจะถอยหลัง
มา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 ช่างหมูมาซ้าย
กลัวตายก่อน
Watch out!
มาซ้าย
เอา
ขี่ไล่ฆ่ามัน ห้องน้ำ
ไปไหนแล้ว
Help!
กูร่วงเลย โอ้โหช่วยกูด้วย
ไอ้ลวง
ทำไมต้องเกิด เชี่ยเสียงรถ
มาแล้วว่ะ
ยิงมันก่อน โอ้ไอสัตว์เอ้
พี่นัทโทษ
ย
เกิดแต่กับกูบอกดิ
สัตว์ กูสานั่งอยู่ข้างหลังมึงก็ยังเอากูอยู่เนาะ กูล่วงเสร็จมึงก็ยังจะมาเหยียบ
ผมก็ต้องหลบแล้วเลือดผมไม่มี
เกิดขึ้นแต่กับกูเนี่ย
พี่นัท
แม่งเอ้ย อุตส่าห์คานหลบ
ไหนว่าเราต้องเปิดน็อกสักตัวหนึ่งก่อน
นี่ก๊อตสู้ๆก้อนหินน่ะ น่าจะตัวเดียวนะ หมาบัง หมาบัง
แม่ม้ามันเดินมาได้จังหวะมาก
เราจะเข้าวงก่อน
หมาแม่งบัง
คอนเทนต์อีกแล้ว
เฮ้ย
หัวแตก
Awesome. We're the best.
ทำไมทำอย่างนี้วะ เกิดขึ้นอะไรกับกูเนี่ย
หัวแตกไปแล้ว
แล้วผมยิงไอ้นั่นอยู่แม่งม้าแม่งเดินมาบังใจ
อย่าปล่อยช่างหมูแกขับรถนานเราต้องรีบตาม
ยุ่งนะช่างเดี๋ยวจะฝึกช่างต้องฝึกแล้วแอบมาฝึกขับรถคนเดียวแล้ว
ไม่ไอ้ขับอะผมไม่มีปัญหานะพี่ ผมมีปัญหากับแกตอนจอด
อ๋อ จอดเลยช่างแกจอดเลยมัน
ไม่ใช่จอดเลยดิแกจอดกลางทางไง
จอดเลย นั่นแหละจอดเลย
อ๋อ
แกจอดทิ้งผมไว้
ไปถึงก็นึกก็จอดได้เลยครับ
จอดเลยคือ
มาแตงจะไปแดงเท่าคันนี้ได้ไงเฮ้ยเซฟโซนมันลงนะ
ขี่ไปแล้วจอด ขี่ไปแล้วจอดเลยแต่